ชุมชน สามดี วิถีสุข กิจกรรมพี่สอนน้องผ่านละครในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองหมาก กิจกรรมสร้างสรรค์ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สร้างพื้นที่สร้างสุข ผ่านสื่อละครหุ่นเงา พร้อมเรียนรู้และเล่าเรื่องราวของตนเองในชุมชน จึงก่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ผ่านการมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ สู่การต่อยอดและพัฒนากระบวนการเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนต่อไป
ก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆนี่มันตกชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบชะชะใบก้าน
วันนี้พี่ๆกลุ่มละครมายาได้มาร่วมสร้างสรรค์เพิ่มความสุข สร้างความประทับใจให้กับน้องๆในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองหมากอย่างต่อเนื่อง ไปพร้อมกับการเล่าเรื่องราวผ่านนิทานในชุมชน น้องๆยังได้ร่วมเล่น ร่วมทดลอง และร่วมสร้างจินตนาการอย่างสร้างสรรค์ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก่อให้เกิดสื่อดี พื้นที่ดี และภูมิดีในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆในชุมชนของชุมชน สามดี วิถีสุขนั่นเอง
ไปเลยเดี๋ยวอ่าอะไรลูกน้องกล้วยถืออะไรอยู่ เรือ
การถ่ายทอดเรื่องราวสิ่งดีๆในชุมชนโดยน้องๆได้ร่วมคิด ได้ร่วมทำ ได้ร่วมเล่น ก่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ และอย่างมีจินตนาการที่ไม่สิ้นสุด น้องๆได้ร่วมคิดร่วมทำ และร่วมแสดงผ่านกิจกรรมในครั้งนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพ สสส.